สวัสดีค่ะ ปิยบุตรเคลื่อนไหวแล้วหลังช่อ พรรณิการ์เจอตัดสิทธิตลอดชีวิตซัดแรงก้าวไกลไร้น้ำใจ วันที่ 21 กันยายน 66 นายปิยบุตร แสงกนกกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กปิยบุตร ถึงกรณีที่นางสาวพรรณิการ์ วานิช อดีตสสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ถูกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยระบุว่า ผมทราบข่าวกรณีคุณช่อ พรรณิการ์ วานิชตั้งแต่บ่าย 3แล้ว แต่จงใจยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เพราะอยากรอดูว่าพรรคก้าวไกลจะมีการสื่อสารแบบเป็นทางการออกมาบ้างหรือไม่ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีเลย พบเห็นแค่มีสสบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง แต่ไม่มีการแถลงหรือวิจารณ์ใดๆ ออกจากพรรคก้าวไกลแม้แต่น้อย อย่าใช้เหตุผลนะครับว่าคุณช่อไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกล นั้นคนละเรื่องเลย พรรคการเมืองสามารถแสดงความคิดเห็นได้อยู่แล้ว ยังไม่นับว่าคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลด้วย ในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล และสนับสนุนพรรคอื่น ยังแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวาง แต่พรรคก้าวไกลกลับเงียบกริบ เงียบจนผมรู้สึกว่าไร้น้ำใจ กับพรรณิการ์ วานิชจนเกินไป ในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่พูดอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแถลงวิจารณ์คดีนี้เอง วันสองวันนี้ผมจะไลฟ์ อธิบายทั้งหมดครับ ขอบคุณสยามนิวค่ะ